เดี๋ยวย่างหาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจึงเก็บรอบเดียว อุ้ย นี่เกือบเหยียบตัวนี้ กิ่งนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เกือบเหยียบ เกือบ อู้ นี่ ตัวนี้จนมุนพี่ เหยียบไปนั่น เหยียบไปนั่น เหยียบไปพร้อม นี่แก่งหนึ่ง นี่ นี่จุ่มหนึ่ง นี่ นี่ โอ้ อยู่กอบักนัดเลย พูน โอ้ ป๊าด งามงามงาม พูน เกือบเหยียบแก่งนี่ เพิ่นเกือบเกือบ โอ้ย มุนเบิดละ แบบงามเลย เกือบเหยียบเพิ่นพูน ป๊าด มุนอุยปุยเลยบัดนี้ นี่เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ โอ้ย มันกระดำโพดเนาะ มันก็มองไม่เห็น ป๊าด เปิดแฮงบ่ได้ เปิดแฮงบ่ได้ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยนี่ สุดโลบสุดหลีบอยู่ พู้น